ไปค่ะไดโนเสาร์ ทีเร็กซ์ไทรเซอราทอปส์ค่ะนี่ เดินเล่นกันเลยค่ะ ช้าง ช้างคว่ำไปหนึ่ง นี่โอ้เดินเก่งกันมากเลยค่ะน้องๆพี่ไดโนเสาร์ไปเดินกลับมา โอ้ย ไปไหนแล้วคะช้าง นี่ ไดโนเสาร์ อ้าว ล้มกันหมดเลย อ้าวทำไมเดินล้มกันหมดเลย นี่ อ๋อ โอ้ย เดินล้มกันหมดเลยน้องๆ หมาช้างไดโนเสาร์โอ้โห นั่น ล้มอีกแล้ว เฮ้ยทำไมล้มเก่งจังเลยอ่ะ อ้าว เดี๋ยวเราให้หมาเดินตรงนี้ดีกว่า ช้างเดินไป ช้างโอ้โห นะคะน้องๆชอบคลิปนี้นะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ